ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญจอบนั่งเสือของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ อพอดีเนี่ยผมได้มาพร้อมกล่องลำเดิมเลยครับเอามาให้เพื่อน ได้รับชมแรงสางครับ เหรียญนั่งจอบในกล่องนี้เป็นตัวเหรียญเนื้อนวะครับจะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามแปดครับ มีลง ไว้ในหนังสือเล่มแดงของวัดบางพระครับ ในหนังสือเล่มแดงเนี่ย ก็จะมี ตัวเหรียญเนี่ยเป็นเนื้อนวะครับ ครับ ในหนังสือของวัดบางพระนะครับ ครับในปัจจุบันเนี่ย เหรียญรุ่นนี้มีการปลอมแปลงออกมาแล้วนะครับยังยังไงเนี่ยจะต้องระมัดระวังกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอา ผ้ากล่องเดิมๆของ เอ่อที่ที่ได้มาครับเอามาให้ชมเลขสางครับ เป็นเหรียญตัวเนื้อเนื้อนวะครับจัดสร้างปีพศสองห้าสามแปดครับ ครับด้านหน้ากล่องครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ เอาไว้ชมไว้สางครับ ของแท้ๆครับ ครับ ตัวตัวกล่องเนี่ยก็จะออกสี อมเหลืองแล้วครับตามกาลเวลาครับ ครับด้านหลังกล่องครับ จะออกสีอมเหลืองๆหน่อยหน่อยแล้วครับ ครับด้านข้างครับ จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามแปดครับ เป็นเหรียญตัวเนื้อนวะครับ ครับ สภาพเดิมครับ อยู่ในกล่อง ด้านในเนี่ยจะเป็นกำมะหยี่ครับ ครับสภาพ ยังสวยอยู่ครับไม่ได้ผ่านการใช้งานครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับจะคู่ครับ ครับ ด้านหน้าตัวเหรียญครับที่แกะออกมาจากกล่องครับ เป็นเหรียญตัวของเนื้อนวะครับ ในปัจจุบันเนี่ยของปลอมเลียนแบบ มีออกมาแล้วนะครับยังไงเนี่ยจะต้องระมัดระวังสูงครับ เล่นหาพระอะไรเนี่ย ต้องศึกษากันไปก่อนนะครับในปัจจุบันเนี่ย มีพระปลอมๆออกมามากมายครับอย่างเช่นพระสมเด็จปลอมๆพระหลวงหลวงพ่อเงินปลอมๆพระเบญจภาคีปลอมๆต่างๆอีกเยอะแยะครับ บางท่านเนี่ยเอามาทำ Facebook YouTube หลอกลวง ให้เชื่อว่าเป็นของแท้ไปเนี่ยก็มีอีกเยอะครับ ครับยังไงก็ยังไงเนี่ยก็เลือกอดูรายการที่ ที่เขาลงพระแท้ๆเอาไว้ให้ศึกษานะครับ อย่าไปแบบ ไปเชื่อว่าแท้ตรงนู้นแท้ตรงนี้ครับอย่างนั้นนะ มันปลอมหมดครับมันเอาของปลอม เปิดหนังสือ เอาข้อมูลในหนังสือพระเนี่ยเอามาเล่า ให้ฟังแต่ไอตัว ตัวเหรียญหรือพระต่างๆเนี่ยมันปลอมครับ ยังไงเนี่ยจะต้องศึกษากันไปก่อนนะครับ เล่นเล่นหาพระเครื่องเนี่ยพยายามหา กลุ่มคนที่เขาเล่นพระแท้ๆนะครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ภาพขยายครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ย เขาก็จะมีการต่อโค้ดไว้ตรงนี้ครับไม่ใช่โค้ดปั๊มนะครับถ้าปั๊มเนี่ยเสร็จทันทีครับ ของแท้เนี่ยจะต้องเป็นโค้ดต่อครับ ครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนเสือตีนโตครับ ครับ ด้านหน้าของเหรียญครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ภาพขยายครับ ของปลอมมีออกมาแล้วนะครับสำหรับ เหรียญนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูภาพขยายกันนะครับ ครับ ตอนเล่นเนี่ยจะต้อง ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ ของปลอมเนี่ยมีออกมาแล้วครับ ครับดูความคมของตัวเหรียญก่อนนะครับ ตรงเสือเนี่ย ตรง ตรงขนเนี่ยก็จะมีเส้นแบบติดได้ชัดมากครับ ครับเราคู่ครับ ถ้าเป็นของตัวเหรียญแท้นะครับ สังเกตก่อนนะครับ ขนเสือเนี่ยจะติดชัดครับ สังเกตกันให้ดีนะครับของ เหรียญแท้เนี่ยขนเสือเนี่ยตัวนี้จะติดชัดมาก ทั้งหมดทั้งอะไรเนี่ยครับ และตรงนี้ก็จะเป็นโค้ด แบบตอกนะครับถ้าเป็นแบบ โค้ดปั๊มมาเนี่ยเสร็จครับ จะให้ดูครับ ครับของผมเนี่ยเป็นโค้ดตอกนะครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันจะจะซูมมาได้ชัดไหมครับ ครับซูมมากซูมมากก็จะแตกครับ ของผมเนี่ยเป็นโค้ดตอกครับ อยากจะให้ดูตรงโค้ดตอกครับสำคัญครับ สำคัญครับสำหรับการดูเหรียญรุ่นนี้ครับ โค้ดตอก ไม่แน่ใจว่า ถ่ายผ่านกล้องแล้วมันจะชัดปะครับ ครับพยายามจะให้ดูหลายๆมุมครับ สำคัญครับสำหรับการดูโค้ดครับ ตอนนี้ผมก็เลยเน้นเน้นการดูโค้ดนะครับ ว่าถ่ายทำไปแล้วมันไม่ชัดครับ ของแท้นี่จะต้องเป็นโค้ดตอกเท่านั้นครับ ครับวันนี้ขอขอเน้นเน้นโค้ดนะครับ สำสำคัญครับสำหรับ การเล่นหา เหรียญจอบนั่งเสือเนื้อนวาปีสามแปดครับ ครับ ด้านหลังครับ ดูของแท้ๆไปนะครับ ครับ เดี๋ยวผมเอาเหรียญปลอมมาให้ดูก่อนนะครับ ของปลอมก็ทำได้เหมือนครับในปัจจุบันนี้ครับ ครับ เป็นตัวเหรียญตัวบล็อกปลอมนะครับ สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเหมือนกับว่าเป็นตัวปั๊ม ปั๊มก๊อปออกมาอีกทีครับ ถอดพิมพ์ออกมาอีกทีครับ ตรงนี้มันจะ อ่า ไม่ชัดครับ มันไม่ใช่โค้ด อ่า ที่เป็นการต่อโค้ดมาครับ มันเป็นโค้ดแบบว่าถอดพิมพ์มาครับ ตรงนี้ครับ ของปลอมนะครับ จะดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เหรียญถอดพิมพ์ครับ ครับ ด้านหลังเหรียญครับ อ่า ตรงนี้ด้านหลังเนี่ย อ่า ลมดำเนี่ยได้หายไปครับ ครับ ดูกันก่อนนะครับ ดูของปลอมมันกันไปก่อนครับ ครับ ดูร่องรอยการถอดพิมพ์มันนะครับ โค้ดตัวเนี้ย มันไม่ใช่โค้ด โค้ดตอกครับ สังเกตนะครับ ดูกันเห็นด้วย ด้วยตาครับ เดิมๆครับ เอาไว้แบบเห็นกันชัดๆครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นร่องหลุม ตัวแบบถอดพิมพ์ไปครับ ครับ ของปลอมครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับอันนี้พอเห็นครับ เนี่ยครับ ต้องรอยหลุม ของบล็อกการถอดพิมพ์ไปครับ มันจะไม่ใช่ตัวโค้ดตอกครับ ครับมาอีกด้านนะครับ ลองหลุมไป ตัวโค้ดถอดพิมพ์ครับ ถอดพิมพ์เหรียญไปครับ สังเกตนะครับ แล้วก็ให้มาสังเกตตรงนี้ทีนะครับอย่างที่ผมบอกไป ตรงช่วงขนเสือเนี่ยครับ ของปลอมเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดติดชัดครับ ถ้าเป็นของแท้ๆเนี่ย ขนเสือเนี่ยก็จะชัดเจนมากครับ รอบๆตัวเสือเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้อีกทีครับ วันนี้ เน้นดูโค้ดครับ การต่อ ต่อโค้ดครับ สังเกตตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญเอามาเทียบให้ดูครับ ขนเสือครับ แล้วก็โค้ดครับ ครับด้านหลังเหรียญครับของ ตัวเหรียญบล็อกปลอมครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญมาเทียบให้ดูนะครับ ครับสองเหรียญครับ ครับ สองเหรียญครับ ครับ ให้มาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ครับภาพบรรยายเพิ่มหน่อยครับ ของแท้เนี่ย ขนเสือเนี่ยก็จะติดเห็นเห็นได้ชัดมากครับ เส้นละ เส้นละเอียดและต่อต่อเนื่องกันมาครับดูของปลอมเนี่ยก็จะติดไม่ชัดครับ แล้วก็ห่างๆกันไปครับ สังเกตนะครับ เราดูที่การต่อโค้ดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวต่อโค้ด อ่า อันนี้ อ่า ก็จะเป็นร่องหลุมแบบ อ่า ตัวถอดพิมพ์ไปครับ จะไม่ จะไม่ใช่เป็นตัวต่อโค้ดครับ ตรงนี้นะครับ ความแตกต่างครับ ขยายมากไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ให้ดูกันชัดๆครับ ความละเอียดของ ขนเสือครับ สังเกตขนเสือก่อนนะครับ ครับ เราพูดครับ ครับ สังเกตนะครับ ขนเสือเนี่ยก็จะละเอียดมากครับ ครับ เดี๋ยวของปลอมเข้ามาเทียบเลยครับ เนี่ยครับ ดูคนด้วยตาครับ ว่ามันแตกต่างกันครับ ของปลอมกับของแท้ แต่ภาพรวมๆเนี่ยก็ใกล้เคียงครับ แต่สำหรับคนเล่น เหรียญแท้ๆเนี่ยจะต้องศึกษาครับ ความแตกต่างครับ ครับ ตัวเหรียญแท้เนี่ยก็จะคมชัดครับ ส่วนของปลอมเนี่ย ก็ยังไม่คม เต็มที่ครับ แต่แต่ได้ใกล้เคียงครับ เล่ากันตาม สภาพเห็นเห็นเลยครับ ดูและศึกษากันไปครับ เอาไว้ป้องกัน เซียนพระปลอม เซียนพระดัน เซียนพระเสริม ครับ ดูกันชัดๆครับ เล่นหาพระเครื่องวัตถุมงคล วัดใดๆก็แล้วแต่นะครับ ต้องศึกษากันไปก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญจอบนั่งเสือเนื้อนวะปีสองห้าสามแปด เอามาให้เพื่อนและพี่ๆทุกท่านชมนะครับ เป็นกล่องเดิมๆครับ ครับ วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ